สวัสดีทุกคนนะคะ โอ้ ขอโทษค่ะ ภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหมเอ่ย สวัสดีนะคะ เช็คภาพเช็คเสียงให้ครูหน่อยลูก ครูกำลังเดินทางไปหัวหินนะคะ ไม่แน่ใจว่าภาพชัดเสียงหรือเปล่า ภาพเสียงชัดไหม ภาพชัดเสียง <laughs> ภาพเสียงชัดหรือเปล่า
แต่เองได้จ่ายค่าเสื้อไปหรือยัง เสื้อแคปอะ ให้มาคนทำ อ่ะก็ได้เสื้อ ได้
ไม่รู้
ก็ตอนแรกครูออนบอกว่า
รอเพื่อนกันนะลูกนะ ลองถามใน Facebook ดู สวัสดีทุกคนนะคะ ชัดนะ ขอบคุณมากลูก ขอบคุณนะคะ โอเค นะ รถไม่ติดเลยนะคะ เป็นวันศุกร์ที่รถไม่ติดเลยนะคะ รอเพื่อนสักครู่หนึ่งนะลูกนะ ไหนวันนี้ลองพิมพ์มาสิว่าเรารู้สึกถึงความโชคดีอะไรของเราบ้าง พิมพ์มาหน่อยเร็ว รู้สึกถึงความโชคดีอะไรบ้าง วันนี้ครูสิตานะคะ เดี๋ยวไปเตรียมงานก่อนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้มีนะคะ Meet and Greet 2 นะคะ กับขับเศรษฐีนะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ไม่อยากออกสายนะคะ ว่าอยากไปเที่ยวเล่นก่อนนะคะ ที่หัวหินก็บรรยากาศดีมากนะคะ ก็ชอบมากเลยนะคะ ชอบ พอๆกับเขาใหญ่เลยนะคะ ถ้าออก10 โมงแล้วเดี๋ยวรถบรรทุกออกนะคะ ครูก็เลยมาเช้าดีกว่านะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 5แล้วนะคะ มาพิมพ์บอกความโชคดีของเรากันหน่อยเร็ว เรารู้สึกถึงความโชคดีของเราอะไรบ้างนะคะ พิมพ์บอกครูหน่อย เอาที่เราคิดได้เลยตอนนี้นะคะ พี่เพร์ลบอกความโชคดีของตัวเองมาหน่อยสิ รู้สึกถึงความโชคดีอะไรบ้าง
อืม โชคดีที่ วันนี้ตื่นมาแล้วก็ยังมีลมหายใจอยู่เนาะ อืมโชคดีที่ ฮะ
ขยับไมค์ใกล้ค่ะ
อ๋อโอเค
อุตส่าห์ไม่ส่งเสียงพี่เพร์ลก็
โชคดีที่ตอนเช้าเราตื่นมาแล้วเรายังมีลมหายใจอยู่เนาะ โชคดีที่ตื่นมาแล้วเราก็ยังเจอพันรี่ที่น่ารักของเรา ลืมตาขึ้นมาพร้อมเราแล้วก็นอนอยู่ข้างๆเราเนาะโชคดีที่คุณพ่อคุณแม่ที่น่ารักของเราก็ยังมีลมหายใจอยู่แล้วก็ได้มา เที่ยวด้วยกันในวันนี้มีความสุขในการใช้ชีวิตด้วยกัน โชคดีที่ตื่นมาแล้วเราก็ มีอาหารการกินอย่างอุดมสมบูรณ์ โชคดีที่ มีพระเจ้าเนาะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาอยู่กับเราตลอดเวลา โชคดีที่ตื่นมาแล้วเราก็ได้ทำบุญได้ตักบาตรเราได้มีโอกาสที่เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
โชคดีที่เรามีครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักเนาะนะ มีความสุขกัน โดยที่เราไม่รู้สึกว่า เราทำมันเมื่อสายเกินไปนะคะเรารู้สึก ดีมากๆเลยนะคะ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ที่เราโนโนโนเห็นนกไหมนะ ทุกคนเห็นนกไหมนะ นะคะจักรวาล confirm มากเลยนะคะ โอเค วันนี้ทุกคนอาจจะตาลายไปกับครูหน่อยนะคะไม่เป็นไรฟังเสียงครูก็พอนะคะ รู้สึกถึงความโชคดีที่อวัยวะของครูทั้ง32เขายังทำงานเพื่อเราได้อย่างแบบ ยอดเยี่ยมมากนะคะรู้สึกถึงพลังพระเจ้าในตัวเราที่เหมือนพระเจ้าทุกพระองค์ประทานพรให้กับเราอ่ะเรารู้สึกแบบนั้นนะรู้สึกว่าแบบเราเป็นที่รักของพระเจ้าทุกพระองค์อ่ะไม่ว่าเราเดินทางไปพื้นที่ใดก็เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะมีพลังของการปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ในตัวเราตลอดเวลานะครูรู้สึกถึงครูมีแต่ลูกศิษย์ที่น่ารักกัลยาณมิตรที่น่ารักนะคะมีแต่คือคนรอบตัวครูอะค่ะมีแต่คนที่เป็นคนดี ดีแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะอยู่รายล้อมรอบตัวครูเยอะมากนะคะ ครูรู้สึกถึง สิ่งดีงามที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะกับครูนะคะทั้งตอนนี้นะปัจจุบันนี้แล้วก็ อนาคตนะคะรู้สึกนะคะแบบนั้นแล้วก็รู้สึกขอบคุณตัวเองที่โชคดีที่เราเป็นคนที่มีสติยอดเยี่ยมมากนะคะเป็นคนที่มีสติปัญญายอดเยี่ยมมากนะคะแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่เลือกที่จะเชื่อนะคะด้านดีนะคะเชื่อตาม พระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็พระเจ้าทุกๆพระองค์นะคะรู้สึกถึง ความฉลาดปราดเปรื่องในการเลือกใช้ชีวิตของเรานะคะรู้สึกถึงเนี่ยเห็นไหมว่าตัวเองได้ขึ้นทางด่วนสายพิเศษนะคะที่ จะนำพาเราไปสู่สิ่งที่มันยอดเยี่ยม เหลือเกินนะคะแล้วก็ตื่นเต้นกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะเนี่ยกำลังรับป้ายทางด่วนนะคะไปสู่ที่ชอบที่ชอบนะคะ <laughs> เรากำลังไปที่ชอบที่ชอบกันนะคะคือเรารู้สึกแบบนั้นตลอดเวลาเลยนะเวลาครูไปไหนเนี่ย ครูจะรู้สึกว่าครูแบบ เหมือนได้ดูแลแบบซูเปอร์ VIP อะนักเรียนพูดยังไงดีเรารู้สึกว่าเราแบบ เรากำลังได้ไปเจอสิ่งที่มันว้าวกับชีวิตอีกแล้วอะไม่รู้สิในทุกๆวันที่คุณลืมตาคุณรู้สึกแบบนี้ว่าเฮ้ยวันนี้ตื่นเต้นจังเลยเราจะได้เจออะไรอีกมันคือเจอสิ่งดีๆอะรู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นนะคะในทุกๆวันเลยนะคะโอ้โหอันนี้ครูให้รหัสความโชคดีกับพวกเราตั้งแต่เช้าเลยนะคะครูเชื่อว่าพวกเราคงจะแบบอิ่มเต็มนะคะไปกับครูสิตาด้วยนะคะให้ไปเกินหลายนาทีอยู่นะนักเรียนพิมพ์กับครูด้วยนะคะว่าเรารู้สึก ถึงความโชคดีอะไรอ๋อโชคดีที่ได้เจอครูสิตามันแน่นอนล่ะค่ะอันนี้ <laughs> นะโชคดีที่ เรายังได้อยู่ด้วยกันนะเรายังได้เจอกันเนาะนะถึงถ้าเกิดว่า ครูต้องจากไปจากโลกใบนี้นะครูก็ไม่รู้สึกเสียดายชีวิตแล้วนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราใช้คุ้มค่ามากนะคะแล้วก็ ขอบคุณที่แบบว่า จักรวาลส่งครูมานะให้ไปแบบว่าลำบากในชีวิตมาเพราะไม่งั้นนะถ้าครูไม่รู้จักความลำบากหรือความอดทนหรือความล้มเหลวหรือครอบครัวบ้านแตกสลายขาดมาครูจะไม่รู้เลยว่าคุณค่าของการที่เราต้องรักษาสิ่งที่มันมีค่าที่สุดที่อยู่ตรงหน้าเราเราต้องทำยังไงนะคะ หรือถ้าเกิดครูไม่เคยโคตรจนมาก่อนครูจะบอกไม่ได้ว่าความอดทนแม่งต้องอดทนเบอร์ไหนนึกออกไหมหรือ ความแบบความทุกข์ในชีวิตที่มันโคตรทุกข์ในชีวิตเนี่ย ต้องขอบคุณมากเลยเพราะไม่งั้นครูคงไม่รู้ว่าความสุขแม่งเป็นยังไงนะคะก็ขอบคุณนะขอบคุณจริงๆนะคะกับทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะคะรู้สึกว่าเราโชคดีเหลือเกินนะที่ได้เริ่มต้นใหม่ในทุกๆวันนะรู้สึกแบบนั้นแหละครูรู้สึกว่าครูสตาร์ทนะคะสตาร์ทชีวิตทุกๆวันเลยนะคะรู้สึกว่า มันไม่มีวันไหนที่มันรู้สึกซ้ำซากจำเจอ่ะมันกลับรู้สึกมันเป็นวันที่ตื่นเต้นอีกแล้วในทุกๆวันเลยนะคะครูรู้สึกของครูแบบนี้นะไม่สงวนลิขสิทธิ์เอาไปใช้ได้นะคะแล้วครูก็ ที่ครูพร่ำบอกเราตลอดว่าเฮ้ยนักเรียนเราต้องคบคนที่ บวกขาดนะเป็นคนดีนะคิดดีพูดดีทำดีชวนกันทำดีนะไม่ต้องไปตำหนิติติงใครนะใครทำชั่วเขาก็รู้ว่าชั่วใครทำดีเขาก็รู้ว่าดีนะตัวเขาก็รู้นะฮะ ถึงเขาไม่รู้ฟ้าก็รู้ดินก็รู้นะคะอยู่ดีวันนี้ไม่ต้องไปตำหนิติติงใครนะคะวันนี้ เลือกที่จะสร้างชีวิตใหม่ได้เมื่อไหร่นั่นแหละนะคะแค่เราคนเดียวรับผิดชอบชีวิตเราทุกคนนะคะโลกเนี้ยน่าอยู่เลยลองคิดดิทุกคนแม่งไม่ต้องไปกล่าวโทษใครทุกคนแม่งลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองครอบครัวตัวเองเอาแค่ตัวเองกับครอบครัวเนี่ย ประเทศเจริญเลยนะคะถ้าทุกคนคิดได้แบบนี้ถูกไหมดังนั้นเนี่ยวันเนี้ย ที่เราต้องบล็อกแบนเบิร์นคนที่มันคิดลบหรือว่าพูดลบทำลบหรือคนที่เขาแบบ เขาไม่ได้ติเพื่อให้เราได้สร้างสิ่งดีๆแต่เขากำลังติเพื่อทำร้ายเราเนี่ย ที่เราต้องบล็อกเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าชีวิตเราส่วนใหญ่ที่ผ่านมาฮะเราก็เก็บเสบียงด้านลบมาค่อนข้างเยอะจริงไม่จริงถ้าเราไม่ได้คิดลบจริงๆนะเราอาจจะไม่ได้เจอกันก็ได้คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่สำเร็จไปเรียบร้อยแล้วก็ได้นะคะแต่เราเก็บเสบียงด้านลบมาเยอะมาก และตอนระหว่างที่เรากำลังเทรนตัวเองเนี่ยนะคะกฎจักรวาลกำลังดูเนี่ยคุณจะมีคำว่าสติอยู่กับคุณ จริงไม่จริง ถ้าคุณได้ติดตามครูสิตานะ คุณจะรู้ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณจะมีคือสติ คุณจะรู้ว่า เฮ้ย กูกำลังคิดลบ เฮ้ย มีคนมาพูดลบกับกู เฮ้ย กูกำลังจะปี๊ดแล้วเว้ย เฮ้ย คือคุณจะมีสติรู้เท่าทันตัวเองอะ นี่แหละ ถ้าเกิดคนรู้จักกฎจักรวาล กฎแรงดึงดูด ผิวๆ จะไม่รู้ แต่ถ้ารู้จัก แบบจริงๆนะคะ รู้ลึกจริงๆ จะรู้ว่า ในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด สิ่งหนึ่งที่มันใช้ทุกวันเลยนะคะ และตลอดเวลาด้วยคือคำว่าสติ ถ้าคุณขอบคุณจักรวาล confirm นะคะ ถ้าคุณรู้แจ้งแทงทะลุกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดจริงๆ สิ่งที่มันจะมาแนบในหัวใจคุณ ในการกระทำของคุณ ในความคิดของคุณ คือคำว่าสติฮะ คุณจะรู้ว่าเฮ้ยคุณกำลังพูดลบ คุณกำลังคิดลบ คุณกำลังแบบ ไม่ตื่นเต้นในการเรียนรู้ คุณกำลังแบบ ถอยลงอ่ะ คือคุณรู้หมดแหละ ทุกอย่างอ่ะ ผิดชอบชั่วดี รู้ทุกอย่าง รู้ทุกสิ่ง everything จริงกับเบล นะคะ ดังนั้น พอเรามีสติมากๆเนี่ย แล้วเวลาเรามีสติเนี่ย เราไปจับแต่ลบอ่ะ มันจะดึงดูดลบมาง่ายมากกว่าปกติ ขอบคุณจักรวาล confirm นะคะ 555 เมื่อเรามีสติ เรากำลัง train ตัวเองสู่กฎแรงดึงดูด เรารู้แล้วว่าเราเป็นยังไง แล้วเราดันเอาสติไปจับลบเยอะนะคะ คือจับลบเพื่อเป็นลบนะ ไม่ได้จับลบเพื่อเป็นบวก นักเรียนแยกแบบนี้นะ จับลบเพื่อเป็นลบหมายความว่าไง จับลบเพื่อมานั่งทุกข์มานั่งเครียด สมมติมีคนอื่นเขาพูดว่า แหมทำเป็น ขับรถ ก็รถเงินผ่อน ไม่เห็นจะเก๋เลย เรารู้สึกเราสะเทือนในหัวใจเรา เนี่ย จับทุกข์ให้เป็นทุกข์ ทันไหม แต่บางคนจับลบให้เป็นทุกข์นะ แต่บางคนจับลบให้เป็นบวก อันนี้ถือว่าดี เช่นมีคนโพสแบบเหมือนกันนี่แหละนะ ขับรถ ผ่อนแหวะไม่เห็นจะเท่เลย คุณกลับรู้สึกว่ามันคือแรงบันดาลใจอะว่าเฮ้ย ไม่เห็นเป็นไรเลยวันนี้ ถึงเงินถึงรถมือสอง แต่ว่า เงินสดอะหรือต่อให้เป็นผ่อน แต่ฉันก็ผ่อนด้วยน้ำพักน้ำแรงของฉัน เห็นไหม จับลบ ให้เป็นสุข มันมีน้อยคนนะที่จะจับลบให้เป็นสุขได้ไง แต่เราส่วนใหญ่จับลบแล้วมันเป็นลบไง แฟนเลิกกูเครียด เอ้ย แม่งแฟนเลิกไป แม่งแย่แล้วชีวิตเห็นไหม จับลบให้เป็นทุกข์ แต่จะมีกี่คนที่จับลบให้เป็นบวกได้ จับลบให้เป็นสุขได้ เอ้ย แฟนเลิกไปไม่เป็นไรเว้ย แสดงว่าเขาไม่ใช่คนของเรา ถ้าคนของเราจะต้องเป็นยังไง ดี มีความสุขอยู่กันดูแลกันดุจเจ้าหญิงนะคะ คำแพงมากนะคะ ใครได้ฟังโชคดีมากนะคะ ครูจึงไม่ให้เราจับลบเยอะ เพราะถ้าเกิดเราจับลบแล้วเปลี่ยนเป็นสุขได้ โอเค very good จับลบแล้วปรับเป็นบวกได้ โอเค สุดยอด งั้นคุณดูคนคิดลบได้เลย พูดลบได้เลย ตามสบายนะฮะ จับลบให้เป็นสุข จับลบให้เป็นบวกได้ ลุยเลยฮะ เรื่องราวลบๆมา เพราะคุณตีสติปัญญาคุณให้ขึ้นมาบวกได้ ทันเนาะ แต่คนธรรมดาทั่วไปที่ครูได้เจอรวมถึงตัวครู ในวันที่ครูเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงชีวิต ครู เป็นลบไงนักเรียนแล้วครูอยากเปลี่ยนชีวิตถ้าครูมัวจับลบแล้วเป็นทุกข์จับลบแล้วเป็นลบ พูดสั้นๆหยาบๆนะฮะชิบหายแล้วนะคะชีวิตแม่งไม่ต้องไปไหนแล้วพี่น้องนะคะก็คงจะวนอยู่อย่างนั้นคงจะต้องอยู่ห้องเช่าแบบนั้นนะคะดังนั้น ไม่ว่าใครพูดอะไรกับเรามาเราสามารถที่จะจับลบให้มันเป็นสุขได้จับลบให้เป็นบวกได้ทำไมครูถึงไม่ให้ใครโคชชิ่งลูกศิษย์ครูหมายถึงเวลาเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยแล้วไปนั่งฟังคนอื่นเขาคุณไม่รู้หรอกว่าคุณเก็บเสบียงลบไว้เป็นลบเรียบร้อยแล้วน่ากลัวมากดูยังไงคะครูผลลัพธ์คุณไม่มี พาเข้าไปลงเจ้าเขาทรงเล่นหวยเล่นอะไรไม่มีผลลัพธ์ฮะ อย่างมากแค่ถูกหวยครูบอกถูกหวยถ้ารวยจริงนะฮะไม่ต้องทำงานแล้ว จริงไม่จริง มันไม่รวยจริงไงอาชีพอะไรที่คุณส่งต่อให้คนอื่นคนเขาได้มันไม่มีไง การชวนคนทำดีทำได้ฮะแต่เราก็ต้องมีผลลัพธ์ด้วยว่าการทำดีของเราเนี่ย มันสุขใจมันสุขกายมันสุขอะไรบ้างนะฮะวันนี้ถ้าคุณเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ท่านจะประทานพรให้คุณอยู่แล้วฮะ ครูเองเป็นคนดีในอดีตนะฮะนั่งสมาธิเช้าชั่วโมงเย็นชั่วโมงแต่ครูอารมณ์ไม่ดีไงภาชนะครูที่จะไปรองรับ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะประทานพรให้ มันรับไม่ได้ไง ทันใช่ไหมฮะอันนี้ถ้าครูเปรียบเทียบแบบเป็นภาษาแบบที่มนุษย์เข้าใจอะเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องการทำความดีนะฮะโอ้เนื้อหาแพงสุดๆเลยนะฮะคลิปวันนี้โอเคครูเชื่อว่าทุกคนคงจะแบบตื่นรู้ไปกับครูด้วยนะคะอ่ะพอแล้วนะ <laughs> มานั่งสมาธิกัน คุณอย่าเพิ่งเชื่อคำสอนครูคุณอย่าเพิ่งเชื่อสิ่งที่ครูแบ่งปันจนกว่าคุณจะได้พิสูจน์นะคะ การที่เราอยู่ในดงของการคิดบวกพลังบวกตลอดเวลามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา1วันก็เปลี่ยน3วันก็เปลี่ยน7วันก็เปลี่ยนยิ่งใช้ก็ยิ่งเปลี่ยนนะคะ เชื่อหรือไม่ไปลองพิสูจน์นะคะ เห็นไหมโอ้จักรวาล confirm ไหมบวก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 คุณเห็นบวกไหมฮะใครเห็นบวกบ้างพิมพ์มาหน่อยเดี๋ยว เน่จักรวาลบอกให้คิดบวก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 
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ จาก มองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ขอบคุณนะ ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆคือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
ด้วยผลบุญนะคะที่เราได้ร่วมสร้างด้วยกันมานะคะกับการนั่งสมาธิจูนพลังกับจักรวาลนะคะ ทั้ง 400 500 600 คนนะคะรวมถึงคนที่มาย้อนหลังอีกเป็นพันๆคนนะคะผลบุญครั้งนี้นะคะจะเป็นเกาะแก้วคุ้มครองตัวเรานะคะแล้วก็เป็นเกาะแก้วที่เปิดเกาะคุ้มครองนะคะนำพาแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีงามมาให้กับพวกเราทุกคนพรใดอันประเสริฐขอให้เกิดกับลูกศิษย์ของครูค่ะตราบใดที่เราดำรงตนเป็นคนดีไม่ใส่ร้ายป้ายสีใครนะคะซื่อสัตย์ต่อตนเองซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นซื่อสัตย์ต่อประเทศซื่อสัตย์ต่อโลกใบนี้เราจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากอนันตจักรวาลค่ะด้วยรักจากใจจากครูสิตาค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ